ใจของเราก็ให้อยู่ตรงนี้ ให้เป็นสิ่งที่ไปด้วยกัน เวลาที่เรามีโอกาสทำอย่างนี้เนี่ย ไม่ค่อยจะมี เพราะในช่วงเวลา100 วันเนี่ยเราทำทุกวันอยู่ เป็นการสร้าง เป็นการทำบุญอย่างใหญ่หลวง แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องด้วย เป็นสิ่งที่ทำได้ยากด้วย เมื่อ เรานั่งสงบแล้วก็ทำใจของเราให้สงบด้วย คือกายกับใจนั่นเป็นสิ่งที่สมานกัน เวลา ที่ พระพุทธเจ้าสอนเขาเรียกว่ากายกับใจนี้ก็คือเรียกว่าขันธ์ห้า งั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนนอกไปจากขันธ์ห้า นอกจากกายและกับใจ คือทำใจกับกายนี้ให้ เป็นสิ่งที่ มี ธรรมะไปอยู่ กับที่ แล้วกายขันธ์ห้า ก็ได้ประการที่หนึ่งก็เรียกว่ารูปรูปก็คือร่างกาย แล้วก็จะมีอยู่อีกสี่ขันธ์ที่เหลือประกอบอยู่ในกาย มีความรู้สึก มีความจำได้หมายรู้ มีความปรุงแต่ง แล้วก็มีการรับรู้สี่อย่าง ก็เรียกว่า รูปหนึ่งนามสี่ หรือว่าเรื่องของใจนั้นมีทั้งสี่อย่างสี่ชนิดในเรื่องของกายก็เป็นอันหนึ่งเดียว การที่เรานั่งภาวนาคือนั่งให้อยู่กับ ขันธ์ห้านั่นเอง ให้อยู่ขันธ์ห้า แปลว่าเมื่อขันธ์ทั้งห้าเนี่ยทำงาน ขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ขันธ์ทั้งห้ากายก็คือมีสภาวะ เปลี่ยนแปลงไป จิตใจของเราก็อยู่กับความเปลี่ยนแปลงสังเกตความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนที่ เมื่อความ รับรู้ความรู้สึกอารมณ์ ความปรุงแต่งหรือการรับรู้ทาง ใจเกิดขึ้น ก็ ให้อยู่กับสิ่งเหล่านั้นดูเห็นความเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป คือธรรมดากายกับใจนั้นเป็นสิ่งที่สมานเสมอกัน ถ้าหากว่า กายเร่าร้อน ใจก็จะกระวนกระวาย เมื่อใจกระวนกระวายใจเดือด กายก็จะ เปลี่ยนแปลงในทางที่ ร้อนเดือดไปด้วย นั้นจึงเรียกว่าทำการเจริญภาวนานั่นคือการทำกายให้ สุขุม ให้ผ่อนคลาย ให้มีความผ่อนคลายเวลาเรานั่งก็ผ่อนคลายนั่งแบบสบายสบายโยมนะไม่ต้องเกร็ง แล้วก็ นั่งแบบที่เรา เห็นว่าสบายท่าที่สบายที่สุดนะแล้วก็เพื่อที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆที่ปรากฏให้เห็น เป็นท่ารีแลกซ์เป็นท่าผ่อนคลาย ใจก็เหมือนกัน ใจก็อยู่ในสถานะที่ ทำแบบสบายสบายไม่ต้องเคร่งไม่ต้องเครียด อยู่แบบเราได้พักผ่อนเต็มที่ เหมือนกับเราได้ กลับมาถึงบ้านแล้วก็พักผ่อนมีความสบาย แต่ในขณะที่มีความสบายนั้นเกิดขึ้น แล้วก็รับรู้ มีสติความรู้ตัว อยู่ทุกขณะ อารมณ์เกิดได้ความรู้สึกเกิดได้ความฟุ้งซ่านต่างๆเกิดขึ้นได้ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีอำนาจเหนือ ใจของเรา สิ่งที่จะประกอบใจของเราตอนนี้คือมีสติมีสัมปชัญญะ มีสมาธิแน่วแน่ มีความเพียรที่ตั้งใจและก็มีปัญญาที่ เฝ้าเห็นอยู่ เมื่อเราทำกายที่อ่อนโยนใจที่อ่อนโยน ภาษาบาลีท่านเรียกว่าเราจะได้ กายะลุหุตาเนี่ยความเบาบาง จิตตาละหุตาเนี่ยความเบาบางทางกายและความเบาบางทางใจ ก็จะเกิดขึ้น แม้ความสุขก็จะเกิดขึ้นอย่างนั้นนั่นแหละ คือเมื่อผ่อนคลายเครียดทั้งกายทั้งใจเนี่ย ก็เป็นแดนแห่งความสุขที่จะเกิดขึ้นได้ ที่มี อย่างยิ่งสี่อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอโรคยาปรมาราภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอย่างยิ่ง คือชีวิตของเราของมนุษย์ทุกคนนั้นต้นทุนของเราจริงๆก็คือความ มีสุขภาพดี ถ้ามีความสุขภาพดีนี้ เรามีโรคมีลาภอย่างประเสริฐแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่เราเห็นว่ามันดีมันงามมันเป็นประโยชน์ ใช้ชีวิตของเราให้ได้มีกำไร เพราะฉะนั้นจึงการที่เราเจริญจิตภาวนาก็เป็นการเสริมด้วยให้เรา กายของเรานั้น ไม่มีโรคใจของเราก็ไม่มีโรค มีคนเคยไปถามพระพุทธเจ้าอยู่ว่าใคร โรคของคนมีอะไรบ้าง พระเจ้า ตอบว่าโรคของเราของมนุษย์นั้นมีสองอย่าง คือโรคทางกาย และก็โรคทางใจ บุคคลที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่มี โรคทางกายเลยนั้น ไม่มี นั่นแปลว่า ร่างกายก็เป็นก่อเป็นสถานที่เป็นแหล่งที่จะก่อให้เกิดความเป็นโรคได้ทุกอย่าง ตาม สิ่งที่เรามีพฤติกรรม เพราะฉะนั้นทุกคนก็เป็น ร่างกายนั้นเป็นโรคได้ แล้วก็โรคใจโรคใจก็คือกิเลสความมัวเมาความเศร้าหมองความทุกข์ความเครียดความกังวล ความ ทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านั้นก็เรียกว่าเป็นโรคทางใจ บุคคลในโลกนี้ก็จะมีสองโรคอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าได้ มีโอกาสทำกายให้ผ่อนคลายทำใจให้ผ่อนคลาย เราก็ จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้นได้ อยู่กับสิ่งที่เราเป็นนั้นได้โดยที่ไม่ ไปยึดถือโดยที่ว่าไม่ก่อให้เกิดความทุกข์มากมาย เราดูแลตามหน้าที่บริหารตามที่ควรจะเป็น และในส่วนของพระอรหันต์พระพุทธเจ้าตอบว่า พระอรหันต์นั้นโรคทางกายท่านก็มีแต่ว่าโรคทางใจนั้นท่านหายเด็ดขาดแล้ว ไม่มีโรคทางใจแล้ว จึงเป็นความสุขอย่าง ที่ไม่มีสิ่งไหนจะเปรียบเทียบได้ ท่านอยู่ได้ทุกอิริยาบถที่มีความสุขตลอด เพราะนั้นที่เรานั่งเจริญจิตภาวนาเราเป็นชาวพุทธเพื่อที่จะเดินทางนะไปสู่สิ่งที่ไม่มีโรค ไปสู่แดนที่ใจนั้นปราศจากโรคทั้งหลายทั้งปวง เป็นแดนแห่งความสุขที่ พระพุทธเจ้าแต่ว่านิพพานังปรมังสุขขังนั่นก็คือใจที่ไม่มีโรคแล้วนั่นแหละเป็นนิพพานมันเย็นมันสงบมันดีอย่างพิเศษ ไปจุดตรงนั้น งั้นที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็ทำเพื่อได้เดินไปสู่จุดนั้นทำ พระพุทธเจ้าก็ทรงทำเป็นตัวอย่างมาค่อยเป็นค่อยไปทำไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า บำเพ็ญ อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าบำเพ็ญบารมีบารมีแปลว่าสิ่งที่ยังไม่ครบ สิ่งที่ยังไม่เต็ม ก็ทำให้มันครบให้มันเต็ม ถ้ามันครบมันเต็มมันบริบูรณ์เมื่อไหร่ สิ่งที่เราต้องการจุดหมายจริงๆก็จะเกิดขึ้น ในขณะที่เรากำลัง บำเพ็ญอยู่ความสุข ของเราที่เราปรารถนานั้นก็เพิ่มขึ้นทุกเวลาอยู่แล้ว เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าจะไปเต็มแล้วก็ได้ความสุขตรงนั้นอย่างเดียว คือในขณะที่เราเดิน ตามการทำความดีการบำเพ็ญบารมี ความสุขก็จะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอยู่เสมออยู่แล้ว นั้น ทุกครั้งที่เราทำความดีทุกครั้งที่เราเจริญจิตภาวนาเนี่ยความ สุขก็จะ เป็นเงาตามตัวก็จะเกิดขึ้นพร้อมกัน ต่อไป ก็จะได้อัญเชิญ พระราชดำรัสมากล่าวให้แก่ญาติโยมทั้งหลายเพื่อเป็นกำลังใจ และก็เพื่อ เป็นแนวทาง และอีกอย่างคือเพื่อระลึกถึง พระองค์ท่าน บรรดาผู้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัย ก็เปรียบเหมือนได้กุญแจที่จะ ไขไปสู่ชีวิตที่เจริญต่อไปในวันข้างหน้า แต่ขอเตือนว่าการดำเนินชีวิตโดยใช้วิชาการอย่างเดียวยังไม่เพียงพอ จะต้องอาศัยความรู้รอบตัว และหลักศีลธรรมประกอบด้วย ผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความยั้งคิด นำความรู้ไปใช้ในทางไม่ชอบ ก็เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมของมนุษย์ ฉะนั้น ขอให้ทุกคนจงดำรงชีวิตและประกอบอาชีพโดยอาศัยวิชาความรู้ที่ได้รับมา ประกอบด้วยความยั้งคิดชั่งใจและศีลธรรมอันดีงาม เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตนเองและของประเทศชาติ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทาน ปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในวันที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2504